สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆ วาดหมีน้อยสุด cute ด้วยกัน ง่ายมากๆ เลยนะ เตรียมกระดาษกับดินสอให้พร้อม แล้วมาเริ่มกันเลย เริ่มจากวาดวงกลมกลมกลมเป็นหน้าหมีก่อนเลย เสร็จแล้วก็เติมหูสองข้าง ปุ้งปิง จากนั้นวาดตาโตๆกลมๆ สองข้าง จมูกเล็กๆ รูปหัวใจ แล้วก็ปากยิ้มหวานๆ แค่นี้หน้าหมีของเราก็เริ่มมาแล้ว ทีนี้มาวาดตัวหมีกันบ้าง วาดวงรีลงมาต่อจากหน้า แล้วก็วาดแขนขาเล็กๆ โอ๊ะ อย่าลืมวาดพุงต่องๆ น่ารักๆ ด้วยนะ เสร็จแล้วก็มาเติมรายละเอียดกันหน่อย ผมจะวาดโบว์ผูกที่คอให้หมีน้อยดูน่ารักขึ้นไปอีก เพื่อนๆ จะวาดอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะ ว้าว หมีน้อยของผมสวยจังเลย ผมอุทานออกมา เห็นไหมครับ วาดหมีน้อยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ลองเอาไปวาดเล่นกับเพื่อนๆ หรือน้องๆ ที่บ้านดูนะครับ รับรองว่าจะต้องสนุกมากๆ เลยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย